สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาน้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับโหน่ง BRANDNEW SUN MAN นะครับกับช่วงตื่นเต็นท์นะครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่สามเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่เออ อี พี ที่สี่แล้วโอเควันนี้ก็เหมือนเดิมจะพาทุกคนไปกางเต็นท์เดี๋ยวผมบอกเลยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปปากช่องไปกางเต็นท์ที่บ้านไร่สามพอตอนนี้ก็ เช้าแล้วประมาณแปดโมงแล้วเดี๋ยวจะรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปจองที่จะได้วิวบรรยากาศสวยๆโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมอะ เดินทางไปกางเต็นท์แล้วจะได้ที่สวยไหมนี่วันนี้ผมจะเอานี่
Okay.
เอารถเก๋งไปวันนี้วันนี้แบบว่าไปชิวๆมินิมินิโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ
Two hours later.
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะตอนนี้ขับรถมาสักพักใหญ่อะก็คือใกล้จะถึงแล้วจริงๆอะมันไม่ได้ไกลหรอกเพื่อนๆแต่ว่ารถมันเยอะมากเลยโอเคเพื่อนๆเดี๋ยว ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมถ่าย จะถ่ายทางเข้าให้เพื่อนดูแล้วกันว่าทางเข้าอ่ะหน้าตาเป็นยังไงแต่ระหว่างทางตอนนี้รถเยอะมากเลยผมขอตัวฟังเพลงก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคไป
Okay.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al
ข้าหลงรักเองตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น แต่เพราะมีความจำเป็นข้าจึง
เธอเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความ
อ่าแล้วครับเพื่อนๆนี่โอเคผมถึงแล้วนะนี่ดูดูป้าย ก็คือเดี๋ยวมันจะมีทางฉีกออกมานะฮะว่าปากช่องโคราชอะไรเงี้ยเนี่ย
Okay.
มีป้ายลานบอกอยู่ เนี่ยลานกลางเต็นท์ไร่สามพอโอเคเราเลี้ยวซ้ายไปเลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเลยตั้งแต่ทางเข้าจนถึงลานกลางเต็นท์เลยนะครับโอเคไป อ่าโอเคเพื่อนๆนี่ตอนนี้ผมก็ถึงที่นี่แล้วบ้านไร่สามพอ อำเภอปากช่องจังหวัด โคราชใช่ป่าวะเออใช่ดินครราชสีมาเออนี่นี่ผมผมจองตรงนี้เลยดู เดี๋ยวผมดูบรรยากาศตอนนี้เต็นท์ก็ยังมาไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ลมเย็นที่เนี่ยลมเย็นผมว่า อืมนี่ผมมานี่มานี่มานี่นี่ดู อ่าโอเคนี่ตอนนี้น้ำมันแดงเพื่อนๆดูดิน้ำมันแดงเพราะว่าฝนมันตกเขาบอก ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกอ่ะน้ำจะใสมากเลยถ้าดูตรงนู้น ตรงนู้นนะเขาเป็น ไม่รู้เป็นที่ของใครผมก็ไม่รู้แต่เขามีแค่ให้นั่งด้วย
Okay.
เออตรงนู้น นี่ นี่วันนี้ผมจองเลยผมจองที่นี้เลย หน้าหน้าน้ำเลย โอเคเพื่อนๆเลยผมขอกางเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดก็คือว่า ค่ากางเต็นท์เนี่ยหัวละร้อยห้าสิบ ต่อคน รวมไฟแล้วเขามีไฟให้ตามจุดแล้วแต่เรานี่ห้องน้ำห้องน้ำเขาค่อนข้างสะอาดนะ เดี๋ยวผมไม่พาไปดูหรอกเดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนเพราะเดี๋ยวมันช้านี่ตอนนั้นที่ล้างจาน โอเคไปเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปกางเต็นท์แป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ
Everybody shake it, baby.
เอาละครับเพื่อนๆนี่ผมก็กางนี่ไฟชีตดู เสร็จแล้วแล้วก็นี่เต็นท์ เสร็จแล้ววันนี้เอาเต็นท์นี่มานะฮะ Coleman Instant Go Dark Room นี่แต่ฉายาก็คือรถถังแง่เอาตัวนี้มากางก็เดี๋ยวอีกเนี่ยก็คือตอนเนี้ยมันบ่ายสองกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปหาซื้อของมาทำอาหารกินตอนเย็นนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนเย็นอีกทีแล้วกันว่าผมอ่ะวันนี้จะทำอะไรให้เพื่อนๆกินโอเคไป เอาละครับ โอเคเพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็เข้าสู่เวลากลางคืนแล้วเดี๋ยวผมไปดูเต็นท์คนอื่นก่อนดู โอ้โหดู ไฟเป็นไง ฟุ้งฟิ้ง น่ารักฟุ้งฟิ้งเลยอ่าโอเคเพื่อนๆนะครับนี่ ก็คือว่าเมื่อเย็นผมบอกว่าผมจะไปซื้อวัตถุดิบเพื่อมาทำอาหารโอเคนะครับนี่ก็คือว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูอาหารที่ผมทำเนี่ยก็คือ ขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคว่านี่ดูอาหารนี่นี่นี่ดูก็คือเนี่ยได้มาเนี่ยครับก็คืออันนี้ซี่โครงอันนี้ คอหมูย่าง ยำขนมจีน นี่อันนี้ก็คือไอ้อะไรนะ แมงกะพรุนลวกจิ้มผักชีลวกจิ้มนี่ทีเด็ดเลยก็คือนี่ซุปเปอร์ก็คือเอามาทำเองฮะก็ชิลๆกันไปโอเคนะครับเพื่อนๆก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับก็คือผมอยากให้เพื่อนๆน่ะเหมือนเดิมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับแล้วเดี๋ยวดูคลิปต่อไปว่าผมจะพาเพื่อนๆน่ะไปกางเต็นท์ที่ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ ที่บรรยากาศดีๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดอ่ะ สนใจกางเต็นท์แบบเนี้ย ก็กางได้นะครับที่เนี่ย บ้านไร่สามพอผมว่าบรรยากาศโอเคอยู่ใช้ได้แล้วก็เพื่อนๆน่ะอยากให้ผมมาไปกางเต็นท์ที่ไหนมีที่แนะนำผมเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับใน อี พี หน้า วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนเดี๋ยวผมขอตัว กินก่อนอาหารแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าแล้วกันมาดูว่าผมจะไปพาเพื่อนๆน่ะ ไปกางเต็นท์ที่ไหนโอเคนะครับ